ฟิว ฟิวเอ๊ะ อะไรโลกอีกแล้วอะ นี่โยเนี่ย นี่ ไอ้ส้มไหมเนี่ย แมวใหม่ว่ะ ไม่เคยเห็น มีคนเอาแมวมาทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมหยิบมาดูแล้วก็ นี่โย ส้มแบบนี้ครับ เออ โอ้ยขึ้นโอ้ เฮ้ยตัวผู้ แม่ แมวตัวส้มนั่นตัวผู้ ตัว ไอ้จู ย่า ไปกัน มามา มา โอ้ยตัวผู้ด้วยนะทุกคน โอ้ลายวงกลมโอ้ลายวงกลม เงาอะไรวะ เอ้ยอยากขึ้นที่นอน อยากขึ้นที่นอนจ้า อยากขึ้นที่นอนอยากขึ้นที่นอนตัวผู้ แต่ผมตั้งชื่อว่าไอ้ส้มนะ เนี่ย ไอ้ส้มเนี่ยไปไอ้ก้นอ้าว อ๋อไม่สะดุดประตู อุ้ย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 อย่าไปอ้ายแมวตัวอื่น ไม่แม่ มันเล่นมะพร้าวอยู่เนี่ยแม่ จนตัวเล็กจนใจ ตกใจ เออ เดี๋ยว จ้าจ้า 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 เออ มานี่ ตัวมันสกปรกอยู่นะครับ เอ้ย อย่าเข้ามาไอ้ตัวผู้ เอ้ย อย่าเข้ามา เออ เออ จบไปแค่นี้แหละ